ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีธนูนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนเป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีธนูนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีธนูนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนเป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีธนู ได้ไพ่สองเหรียญนะคะ Justice ความยุติธรรมนะคะ ได้ไพ่หกไม้เท้านะคะชาวราศีธนู ชาวราศีธนู คุณมันเป็นเรื่องปกติ ไม่ว่าจะหน้าที่การงานหรือธุรกิจหรือการเงิน ทุกอย่างมันจะต้องมีปัญหาอุปสรรค ชีวิตในโลกใบนี้ไม่มีใครใช้ชีวิตราบรื่นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างมันจะต้องมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาพิสูจน์ตัวเรานะคะ เข้ามาพิสูจน์ความสามารถของเรา ความอดทนของเรา ความเข้มแข็งของเรา ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่มันจะเข้ามาไม่ว่าในเรื่องหน้าที่การงานหรือธุรกิจมันเป็นการฝึกฝน ให้คุณคิดไว้เลยว่านี่คือการฝึกฝนที่จะทำให้คุณแข็งแกร่งและก็เติบโตไปข้างหน้านะคะ คุณต้องคิดว่านี่คือการฝึกฝน คุณต้องอดทน แล้วคุณต้องผ่านมันไปให้ได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่ได้เข้ามันไม่ได้มาง่ายๆแม้แต่คนที่รวยระดับมหาเศรษฐี ในโลก นะคะถามว่าเขามีความทุกข์ไหมเขามีปัญหาอุปสรรคในชีวิตไหมคุณคิดว่าเขามีไหมล่ะมีเขาก็มีเหมือนกันคนที่รวยที่สุดในโลกเขาก็มีปัญหาอุปสรรคในชีวิตเหมือนกันบางคนอาจจะร่ำรวยมากแต่สุขภาพไม่ดี บางคนร่ำรวยมากแต่ไม่มีบุตรหลาน เข้าใจไหมคะไม่มีลูกไม่มีบุตรหลานเป็นทุกข์อะไรอย่างเงี้ย คือเขาเขามีเขารวยก็จริงอะแต่เขาไม่ได้คุณเงินไม่ได้หมายความว่ามันจะให้ความสุขได้ในชีวิตเงินไม่สามารถสร้างความสุขได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ทำให้เราพ้นทุกข์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ เงินสำคัญที่สุดในชีวิตนะคะ เงินสำคัญที่สุดในชีวิต ทุกคนต้องมีปัญหาอุปสรรคใครจะเจอมากเจอน้อยแล้วแต่บุญกุศลที่คุณทำมาตั้งแต่อดีตชาติผลกรรมที่คุณทำมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงณปัจจุบันนะคะ มันต้องมีมันต้องมีกันทุกคนนะคะ แม้แต่ที่ทำคลิปอยู่ก็มีปัญหาอุปสรรคเหมือนกันค่ะหลายสิ่งหลายอย่างมันเราควบคุมเราคอนโทรลไม่ได้บางครั้งเราก็ต้องปล่อยมันไป นะคะปล่อยมันบ้าง อย่ายึดติด นะคะอย่ายึดติดทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องต่อสู้ด้วยตัวคุณเองคุณต้องใช้ความรู้ความสามารถที่คุณมีมีอยู่คุณต้องทำด้วยตัวเองนะคะคุณต้องทำด้วยตัวเองคุณต้องลงมือด้วยตัวเองนะคะ ชาวราศีธนูนะตอนนี้คุณจะหวังพึ่งใครไม่ค่อยได้คุณต้องพึ่งความรู้ความสามารถของตัวเองนะคะคุณต้องพึ่งความรู้ความสามารถของตัวเองและที่สำคัญไม่พอ ปัญหาอุปสรรคเข้ามา และเยอะแล้วยังไม่พอคู่แข่งก็อาจจะเยอะอีกด้วย <laughs> นะคะช่วงนี้คู่แข่งก็อาจจะเยอะอีกด้วยคู่แข่งก็มีดีมีเก่งทัดเทียมพอๆกับคุณด้วยเหมือนกันนะคะคู่แข่งก็ใช่ย่อยคู่แข่งก็ใช่ย่อยนะคะไม่ว่าในเรื่องหน้าที่การงานหรือธุรกิจนะคะ คุณต้องศึกษาหาข้อมูลให้แน่นนะคะปัญหาอุปสรรคที่คุณเจออยู่ในหน้าที่การงานและก็ธุรกิจณตอนนี้คืออะไรแล้วคุณต้องไปเปรียบเทียบกับคู่แข่งคุณหาจุดดีจุดด้อยของคู่แข่งคุณหาจุดดีจุดด้อยของคุณธุรกิจและก็หน้าที่การงานของคุณเหมือนกันเพื่อไปต่อสู้กับคู่แข่งนะคะคุณทำได้คือ คุณทำได้คุณต้องมั่นใจในตัวเองว่าคุณทำได้คุณสามารถนะคะคุณไม่ต้องกลัว คุณทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันอยู่ที่ตัวคุณมันอยู่ที่ตัวคุณคุณจะจัดการบริหารยังไงถ้าใจคุณยอมแพ้ทุกสิ่งทุกอย่างคุณก็จะแพ้แต่ถ้าคุณบอกว่าสู้คุณก็พร้อมที่จะชนะพร้อมที่จะเดินเข้าสู่เส้นชัยเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการ ที่คุณมีคู่แข่งเยอะนะคะ คุณตกลงทำสัญญาทำอะไรกับใครในหน้าที่การงานหรือธุรกิจดีลงานโปรเจกต์โครงการอะไรก็ตาม ให้คุณทำเป็นสัญญาทำเป็นลายลักษณ์อักษรให้ชัดเจนให้ถูกต้องตามหลักกฎหมายตามหลัก ธรรมคุณธรรมนะคะคือคุณจะตกลงกันปากเปล่าไม่แนะนำไม่แนะนำเพราะคู่แข่งเยอะคู่แข่งคุณเยอะถ้าคุณตกลงกับเจ้านี้ไว้แล้วว่าจะทำโครงการโปรเจกต์นี้กันเขาจะจ้างคุณทำโปรเจกต์โครงการนี้แต่ปรากฏว่า คู่แข่งก็ พอกันกับคุณอ่ะคุณตกลงปากเปล่าว่าจะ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 ให้คุณทำ ตกลงให้คุณทำแน่นอนแต่ พอคู่แข่งเข้ามาทีหลังกลายเป็นว่าเขาเซ็นสัญญากับคู่แข่งของคุณซะงั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณก็ต้องทำสัญญาตกลงกันเป็นลายลักษณ์อักษรให้ชัดเจนนะคะ คุณอย่าใช้ปากเปล่าใช้วาจาในการตกลงในการทำธุรกรรมใดๆก็ตามทำเป็นลายลักษณ์อักษรให้ชัดเจนถ้าอยากให้ดี มีการมัดจำไว้หน่อยก็จะดีมากนะคะไม่ต้องมากไม่ต้องมากก็ได้นะคะให้เขารู้สึกว่าเออเขามัดจำกับคุณแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเขาตกลงกับคุณแล้วทำสัญญาคุณแล้วถ้าจะยกเลิกต้องอะไรยังไงก็ต้องมีเงื่อนไขกันหน่อยนะคะอย่าใช้คำพูดวาจาในการตกลงทำสัญญาทำธุรกรรมใดๆทั้งสิ้นต้องเป็นเอกสารให้ชัดเจนให้ถูกต้องตามหลักกฎหมายตาม หลักธรรมนะคะชาวราศีธนูนะคะ ถ้าคุณผ่านช่วงนี้ไปได้คุณผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆในชีวิตนี้ไปได้นะคะ เนี่ยค่ะ ช่อมะกอก <laughs> ช่อมะกอกเส้นชัยนะคะคุณจะก้าวเข้าสู่เส้นชัยคุณจะก้าวเข้าสู่ความสำเร็จความมั่นคงนะคะคุณจะก้าวเข้าสู่ความสำเร็จความมั่นคง อย่างแน่นอนแต่เหมือนที่บอกทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณอยู่ที่ใจคุณนะคะ ส่วนเรื่องการเงินการเงินก็มีเข้ามาเรื่อยๆไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมันก็เข้ามาได้อะแต่มันก่อนที่มันจะเข้ามาก็เหมือนที่บอกคุณก็ต้องเจอปัญหาอุปสรรคแก้ไขปัญหาอุปสรรคให้ได้ก่อนการเงินถึงจะผ่านเข้ามาอาจจะ ถ้าคุณมองว่ามันยากมันก็จะยากถ้าคุณมองว่ามันเป็นเรื่องปกติ <laughs> มันเป็นเรื่องปกติการที่เราจะได้อะไรเข้ามาเนี่ยมันไม่มีมันต้องเสียเหงื่อมันเป็นเรื่องปกติในชีวิต คือถ้าเราไม่ทำงานถ้าเราไม่ลุยไม่สู้เราก็ไม่ได้สิ่งนั้นมานะคะทำงานเหมือนกันคุณก็ต้องตื่นไปทำงานเจอปัญหาอุปสรรคก็ต้องแก้ไขทุกอย่าง มันก็เป็นเรื่องปกติถ้าคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ มันเป็นเรื่องที่เหนื่อยคุณก็จะเหนื่อยถ้าคุณมองว่าเออมันเป็นเรื่องปกติมีปัญหาอะไรก็แก้ไขมันไปตามสถานการณ์นั่นแหละคุณจะสบายนะคะแล้วจิตใจคุณจะ แบบสงบนะคะจะไม่วุ่นวายจะไม่ว้าวุ่นจะไม่ขุ่นมัวจะไม่เศร้าหมองนะคะ ชาวราศีธนูพยายามทำจิตใจให้เบิกบานสดใส แจ่มใสนะคะให้แบบคือคุณอย่าทำให้จิตใจคุณขุ่นมัวก็แล้วกันนะคะชาวราศีธนู ถ้าคุณขุ่นมัวทุกอย่างมันก็เหมือนจะมันจะมากดดันกดดันคุณมากเกินไป แต่ถ้าจิตใจคุณเบิกบานนะคะจากที่ปัญหาอุปสรรคโอ้โหคุณเห็นแล้วอืมงานนี้เต็มเต็มแน่หนักแน่แต่ถ้าคุณจิตเออมาก็มาดิเออมาก็มามากูก็พร้อมที่จะแก้อะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณคิดแบบเนี้ย มันก็จากหนักๆมันจะเผากว่ามันจะมาถึงคุณมันก็จะเผาลงเผาลงเผาลงประมาณนี้นะคะแต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยโดนแน่โอ้เครียดจังฉันจะทำยังไงนู่นนี่นั่นคือแบบ คุณแบบเศร้าอ่ะคุณกดดันและคุณขุ่นมัวกับสิ่งนั้นน่ะมันจะถาโถมเข้ามามากแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณจิตใจคุณเบิกบานมันเหมือนการส่งพลังงานดีๆออกไปต้านออกไปต้านออกไปกระทบสิ่งนั้นนะคะถ้าคุณเอาพลังงานที่มันลบๆออกไปกระทบกันมันก็จะทวีคูณเข้าใจไหมคะแต่ถ้าคุณเอาพลังงานลบลบพลังงานลบกำลังจะพุ่งเข้ามาหาตัวเราแต่คุณส่งพลังงานดีๆออกไปมันจะไปกระทบแล้วมันจะไปต้านมันจะลด ลดความหนักความ รุนแรงมันจะผ่อนมันจะเบามันจะซอฟลงมากขึ้นประมาณนี้นะคะอ่ะต่อไปเดี๋ยวเข้าสู่เรื่องความรัก ความรักของชาวราศีธนูนะคะ ขอพูดถึงคนที่กำลังมีคู่หรือแต่งงานแล้วมีคู่ในที่นี้หมายถึงคนที่คบกันเป็นแฟนแล้วนะคะคบกันเป็นแฟนแล้วนะคะ คุณอย่าจับปลาสองมือ <laughs> คุณอย่าผิดศีลข้อสามนะคะคุณอย่าผิดศีลข้อสามคุณอย่าเลือกคนนู้นก็ไม่ได้เลือกคนนี้ก็ไม่ได้จะทิ้งคนนู้นก็เสียดายคนนี้จะทิ้งคนนี้ก็เสียดายคนนู้นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้นะคะ คุณต้องตั้งสตินะคะถ้าคุณมีภรรยาแล้วยิ่งสำคัญคุณมีสามีภรรยาแล้วคุณควรที่จะ ไม่ควรละค่ะคุณต้องเลยคุณต้องซื่อสัตย์กับ สามีภรรยาของคุณนะคะ มือที่สามตัดออกไปซะ นะคะการที่คุณไปมีมือที่สามไม่ว่าคนที่คบกันอยู่หรือแต่งงานแล้วนะคะมันเป็นการดึงเจ้ากรรมนายเวรกลับมาพัวพันในชีวิตของคุณนะคะ คุณไปดึงเจ้ากรรมนายเวรเข้ามายุ่งเกี่ยวในชีวิตของคุณ คุณต้องคิดแล้วว่าปัญหาอุปสรรคในชีวิตเรื่องอื่นมันก็เยอะแล้วคุณยังจะไปดึงเจ้ากรรมนายเวรจากเรื่องความรักเข้ามาทำให้ชีวิตคุณหนักกว่าเดิมอีกไม่ไม่ไม่แนะนำนะคะห้ามทำเด็ดขาดถ้าคุณรู้ตัวแล้วว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ ผิดศีลข้อสามนะคะชาวราศีธนูถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ผิดศีลข้อสามนะคะไม่ว่าคนโสดคนที่คบกันเป็นแฟนหรือแต่งงานแล้วก็ตามคุณ ต้องหยุดความสัมพันธ์นั้นทันทีที่ดูคลิปนี้ต้องหยุดต้องตัดซะตัดเจ้ากรรมนายเวรออกไปให้ได้ นะคะให้ได้นะคะ ถ้าคุณคิดบอกว่าคุณจะเลิกกับสามีภรรยาคุณคุณก็ต้องเลิกแล้วคุณก็ต้องไปกับทางนู้นให้ชัดเจนหรือคุณจะอยู่กับสามีภรรยาคุณคุณก็ต้องตัดทางนู้นออกให้ชัดเจนนะคะคุณต้องทำทุกอย่างให้มันชัดเจนให้มันถูกต้อง อย่าคลุมเครือนะคะต้องทำใจให้ได้นะคะต้องทำให้ได้ นะคะ ผิดศีลข้อสามเนี่ยศีลข้อหนึ่งถึงข้อห้าข้อสามเป็นข้อที่หนักที่สุด นะคะกาเมสุมิชาเนี่ยคือหนักที่สุดข้อนี้คุณต้องตัดออกให้ได้เจ้ากรรมนายเวรชั้นดีเลย <laughs> เจ้ากรรมนายเวรชั้นดีเลยนะคะระวังระวังแต่ถ้าคู่ไหนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่อง เกี่ยวกับสถานการณ์ ศีลข้อสามชีวิตของคุณนะคะ ก็จะมีปัญหาอุปสรรคต่างๆเข้ามาในชีวิตคู่แต่ไม่ต้องกลัวพวกคุณพวกคุณต้องจับมือกันนะคะจับมือกันแล้วก็ต้องคุยกันจับเข่าคุยกันแล้วก็ต้องบอกว่าพวกเราจะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปด้วยกันแล้วพวกคุณจะถึงเส้นชัย ด้วยกันนะคะพวกคุณจะถึงเส้นชัยด้วยกันนะคะถ้าคู่ไหนที่ไม่ได้มีปัญหาถ้าคู่ไหนที่มีปัญหาแล้วก็อืม ต้องยุขึ้นอยู่กับตัวคุณคุณจะตัดได้ไหมไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะชาวราศีธนูนะคะส่วนคนโสด คนโสด ก็มีโอกาสคนที่ไม่ดีก็เข้าก็มีโอกาสเข้ามาเขาเข้ามาเพื่อ ที่จะหวังผลประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งจากตัวคุณหรือเปล่าคนโสดนะคะคนโสดคุณต้องมองให้ดีๆก่อน นะคะคนที่เข้ามาในชีวิตคุณต้องดูให้ชัดเจนก่อนว่าเขามีสามีมีภรรยามีแฟนอยู่หรือเปล่าคุณต้องดูความสัมพันธ์นั้นให้ชัดเจนถ้าคุณมีลางสังหรณ์รู้สึกว่าไม่ใช่ละคนนี้เหมือนมีสามีหรือมีภรรยาอยู่คุณควรจบความสัมพันธ์นั้นทันที อย่าดึงเจ้ากรรมนายเวรมาเกี่ยวในชีวิตคุณ <laughs> นะคะห้ามดึงเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาในชีวิตคุณมันขึ้นอยู่กับตัวคุณว่าคุณจะดึงเจ้ากรรมนายเวรหรือคุณจะตัดเจ้ากรรมนายเวรนะคะชาวราศีธนูเรื่องความรักนะคะถ้าคุณตัดเจ้ากรรมนายเวรได้คุณจะเปิดทางให้คนดีๆเข้ามาในชีวิตคุณแน่นอนจะมีคนที่เขาจริงจังเขาซื่อสัตย์เขารักจริงนะคะเขาต้องการที่จะใช้ชีวิตคู่กับคุณสร้างครอบครัวกับคุณ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณมีแต่คุณต้องหาให้เจอนะคะถ้าถ้าใครที่รู้สึกว่าทำแม่งทำแม่ง น่าจะเกี่ยวเกี่ยวกับสถานการณ์ผิดศีลข้อสามให้หยุดความสัมพันธ์นั้นซะ นะคะแล้วก็ เริ่มต้นใหม่เปิด การอยู่เป็นโสดไม่ได้น่ากลัวกินข้าวคนเดียวไม่น่ากลัวเดินห้างคนเดียวไม่น่ากลัวไปซื้อของคนเดียวไม่น่ากลัวไปเที่ยวคนเดียวไปหาความสุขด้วยตัวคนเดียวไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิดเปรียบเทียบนะคะไปกินข้าวกับแฟนกับไปกินข้าวคนเดียวอันไหนมีความสุขกว่าใช่ถ้าแฟนถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่แฟนกำลังแฮปปี้ด้วยกันอะไรก็จะมีความสุขแต่ถ้าอยู่ สักพักหนึ่งมันเปลี่ยนจากคู่รักกลายเป็นคู่กรณี มันจะขัดแย้งกันซะทุกเรื่องประมาณนี้นะคะอ่ะโอเค ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะตัวคุณมันจะตัดสินทุกอย่างนะคะ ชาวราศีธนู มันทำบุญรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธินะคะทำเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ ขอ ให้ บุญกุศลที่คุณทำหนุนนำดวงชะตาของคุณให้พบเจอปัญหาอุปสรรคน้อยลงนะคะ แล้วก็ให้ชีวิตคุณพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีธนูโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ